ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้คุณพ่อออมก็ตั้งใจว่าสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งโบราณสถานเขาคลังในนะคะ โบราณสถานเขาคลังในเป็น มรดกโลกแล้วนะคะ จดทะเบียนเป็น มรดกโลก อยู่ในเมืองศรีเทพนะคะเนาะ เปิดเข้าให้ชมทุกมื้อนะคะ
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับผม อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับจะขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับแห่งที่7นะครับของประเทศไทยนะครับผม ในเนื้อที่ ของตรงนี้ไม่ได้
ค่ะเพิ่นก็มีไกด์นำเที่ยวนะคะ มีไกด์นำเที่ยว มีรถ รางพาเที่ยว พาชมนะคะ
นะครับจะมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 2,889ไร่นะครับ
ค่ะ เสียงก็สิประมาณนี้นะคะเพราะว่ารถรางแต่ละคันน่ะ
จะเป็นคูน้ำทะเลล้อมรอบทั้งหมดเลย
มีผู้โดยสารหลายคนนะคะ
จะมีสระน้ำนะครับอยู่ทั่วบริเวณอุทยานนะครับตรงนี้ทั้งหมด 60สระนะครับ
ก็สิมี ผู้นั้นเว้าแหน่ผู้นี้เว้าแหน่
สระที่อยู่ทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะครับสระนี้จะเป็นสระที่ใหญ่ที่สุดนะครับ สระนี้นะครับจะมีชื่อว่าสระกลางนะครับผม ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้จะเป็นปางสีเทพนะครับ ปางประธานขนาดใหญ่นะครับปางนี้นะครับจะมีอายุ900ปีแล้วนะครับผม ถัดมาจากปางสีเทพนะครับที่อยู่ตรงกลางครับที่เป็นเขาๆนะครับอันนั้นจะเป็นเขาคางในนะครับตรงกลางตรงนั้นเลยนะครับ เขาคางในนะครับจะมีอายุ 1,400 ปีนะครับ จะมีรูปคนแคะแกะสลักนะครับทางด้านที่มีหลังคายื่นคลุมออกมานะครับผม แล้วก็จะมีเขาข้างนอกอีกที่หนึ่งนะครับเขาข้างนอกนี้นักท่องเที่ยวต้องขับรถไปชมเองนะครับผมจะอยู่ห่างจากอุทยานเรา2 กิโลนะครับ ถัดมาจากเขาข้างในนะครับด้านหน้าเราตรงนี้จะเป็นปางสองพี่น้องนะครับปางองค์ใหญ่นะครับจะเป็นพี่ปางองค์เล็กจะเป็นน้องนะครับจุดเด่นจะอยู่ที่ปางองค์น้องนะครับจะมีทับหลังของจริงนะครับเป็นทับหลังอุมามเหสวนนะครับผม ปางสองพี่น้องจะมีอายุ900ปีแล้วนะครับผม จะมีห้องน้ำนะครับกับร้านขายของอุทยานจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวจุดนี้นะครับผมจะผ่านไปก่อนนะครับ พานักท่องเที่ยวไปดูหลุมขุดค้นทางโบราณคดีก่อนนะครับผม
ค่ะ ในขณะนั่งรถรางนี่ก็เสียงสิดังจักหน่อยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มันบ่สามารถที่สิไปห้ามบ่ให้เพิ่นเว้าได้เนาะ ค่ะ
กระดูกช้างนะครับกับโครงกระดูกมนุษย์นะครับ โครงกระดูกมนุษย์นะครับจะมีอยู่1โครงนะครับที่สมบูรณ์นะครับจะเป็นโครงกระดูกมนุษย์เพศหญิงนะครับ สูง180เซนติเมตรนะครับผม จะมีอายุ 1,700 ปีนะครับผม โครงกระดูกช้างนะครับจะมีอายุ 900 ปีนะครับผม
เขาเรียกว่าการทอดกฐินนะครับถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่
ตรงจุดนี้นะครับจะให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ แล้วก็กลับมาขึ้นรถคันเดิมนะครับผม
มากกว่านั้นเดี๋ยวตายที่นา
โครงกระดูกนะครับอยู่ข้างในอาคารนะครับเข้าชมได้เลยนะครับ
ไม่ได้อายุไม่ถึงห้ามฟัง
ดูด้านไหนได้บ้าง ค่ะอันนี้คือกระดูกช้างนะคะ ที่คนโบราณขุดค้นพบ อันนี้คือโครงกระดูกช้าง อันนั้นคือโครงกระดูกมนุษย์
อันนี้คือคนแปดศอกนะคะ
อันนี้คือกระดูกคนแปดศอกนะคะ
อ๋อที่หน้าขาวเพื่อนเลย ได้หน้าขาวเพื่อนเลยได้แค่ มาหน้าผมวะถ่ายรูปหน้า มานี่มานี่ไปไป นี่หน่อย จอดไปเลยจอดมานี่ ไอ้จอด
เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับผมจะจอดให้นักท่องเที่ยวลงตรงเต็นท์สีขาวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับจะไม่มีเวลาจำกัดนะครับนักท่องเที่ยวเดินชมถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ไม่ลงก็ได้ครับผม ครับถ้านักท่องเที่ยวต้องการจะกลับนะครับให้มารอที่เต็นท์สีขาวนะครับขากลับกลับรถคันไหนก็ได้นะครับผม
แล้วบอกกูเป็นนกเอี้ยงหรือวะ เฮ้ยกลับคันนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้เขาว่ากลับคันไหนก็ได้
คันเล็กเนี่ยนะเออ เออคันนี้เหมาะดีเว้ย
ลงจาก รถรางแล้วนะคะแล้วทีนี้เพิ่นปล่อยให้ลงจุดนี้ แล้วเราก็สิย่างชมโบราณสถานไปเรื่อยๆ แล้วก็สิกลับมาจุดหม้องนี้คือเก่าเพื่อที่สิขึ้นรถกลับนะคะ ขึ้นรถเนี่ยกลับรถคันใดก็ได้ อันนี้คือปางสองพี่น้องนะคะ ปางสองพี่น้อง อันนี้คือปางพี่นะคะ ปางน้องสิอยู่ฟากกันไปอีก
มันโดนขึ้น มันบ่เรียบหรอก
หินก่อน
พระธาตุศรีเทพขึ้น พระธาตุศรีเทพ
ให้เดินไป
ศรีเทพ
อันนี้คือพระธาตุศรีอะไรนะ สองพี่น้อง
ไหน
ข้างหลังเนี่ย
เออ มีศรีเทพ
อันนี้คือพระธาตุ อันนี้คือพระธาตุสองพี่น้อง อันนี้คือคลังใน คลังใน คลังใน คลังในนี่จะเล็กกว่าคลังนอกเนาะ ปางใน พระธาตุปางใน ห้ามเข้า ค่ะ เขา ข้างในนะคะนี่ก็ข้างนอกข้างในนี่ก็มีความหมายว่าคำว่าคลังนี่ก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นศูนย์รวมสิ่งของเนาะเก็บไว้เป็นคลังเป็นเงิน ทองแก้วแหวนเป็นอาวุธเป็นอิหยังในความเชื่อของคนโบราณนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ขุดเข้าไปแล้วว่าบ่มีหยังอาจสิเป็นดินหรือจั่งใดก็ตามช่างนี่นะคะสังเกตดีๆนะคะ สังเกต สิเห็นเป็นรูปอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นรูปสัตว์ รูปคนแคระ เป็น ตั้งแต่สมัยโบราณ เพิ่นอาจสิวาดไว้ ติดไว้กับฝาผนังนี่เนาะ รูปอยู่นั่นนะคะนะ
นี่แหละแล้วเขาดอกอันนั้นน่ะ บ้านพี่เรียกดอกคำขาวนะแต่นี่เขาเรียกดอกอะไรนะคนไทยเขาเรียกดอกอะไรนะ อะไรแล้วลืม ไม่ใช่ดอกไอ้ นี่เขาเรียกดอกอะไรนะคนไทยเขาเรียกดอกอะไรนะ
ดอกปีบ
ดอกปีบใช่
ดอกกาสลอง
ที่เด็กๆกันนะที่เก็บไปเปียนะ ที่เก็บไปเปียเนี่ย ที่เก็บไปเปียมันหอม
เขาไปทำชา เก็บไปตากแห้งแล้วก็ไปทำชา
เด็กๆมันหอมเลยทำยังไงเสียดาย
ไอตอนโตแล้วมันก็หอมเหมือนเดิมตอนนี้
คนทางเหนือเขาเรียกกาสลอง
อืม
อ้าวพักไปไหนหมดอ่ะ ฮัลโหล จ้ะ เนี่ยอยู่ตรงที่เขาประกาศเนี่ย อยู่ตรง เนี่ยที่เขา เขาอะไรของเขาเนี่ย
เขาบรรยายเขาตรงนี้เขาเรียกคลังใน เขาคลังใน
เขาคลังในหรือเขาคลัง
ค่ะ
เป็นคลังข้างใน คลังเก็บเงินเก็บแก้วแหวน
ไปแล้วทำไปนะพี่น้อยเร็ว
มาทอดกับทิ้งกันเลยแวะเดียว เขาข้างนอก อันนี้เขาข้างใน
อือฮึ ค่ะพาเบิ่งรอบๆนะคะ รอบ เขาคลังในนี่มี พื้นที่อยู่ประมาณ 2,899 ไร่นะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะ มีอายุก็ประมาณ 1,400 ปีเนาะค่ะเนาะ กว้างขวาง ร่มรื่น นี่คือพระธาตุศรีเทพ
สภาพเหมือนเมื่อวานเลยแดดร้อนจี๋เลย
แล้วตอนกลางคืน
แล้วก็นั่งตากแดดไปนะ เมื่อคืนก็ไม่หนาวนะเมื่อคืนไม่หนาวแล้วนะ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ อันนี้คือปรางค์ศรีเทพนะคะ ปรางค์ศรีเทพ ประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ย เป็นสถาปัตยกรรมแบบศิลปะขอม หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ลักษณะของปรางค์สร้างด้วยอิฐและศิลาแลง ส่วนฐานล่างก่อด้วยศิลาแลงเป็นฐานบัวรูปฟัก แบบเดียวกัน <coughs> ขออภัยนะคะ แบบเดียวกันกับสถาปัตยกรรมเขมรทั่วๆ ไป ค่ะ แล้วเราก็สิไปรอขึ้นรถอยู่เต็นท์สีขาวๆ นะคะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาชมได้นะครับ
ทีนี้เราก็สิขึ้นรถเพื่อสิเดินทางกลับ เพิ่นสิมาส่งที่จุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย อ๋อ เป็นแบบนี้ มีรถมาเที่ยวพี่น้องคะ เยอะแยะเลย ข้างหน้าก็อีกเยอะนะ เต็ม ตอนนี้ออกไปทยอยออกไปแล้วก็มีนะ ตอนมาเมื่อเช้านี่ มากมายก่ายกอง